สถานที่หรูหราอลังการมากเลยอะพี่ใหญ่
ว่าไงครับกีตาร์
มีอะไรปะเนี่ยทำไมต้องพามาดินเนอร์ด้วยอะ
เพราะว่าบอสบอกว่ารายการเราอะเรตติ้งกระฉูดไปดาวอังคารเลย
โอ้สุดยอดเลยอะ
คนดูติดตามกันแน่นตึ๊บเลยอะ
พี่แต่ว่านั่นอะไรอะทำไมเป็นข้าวกล่องอะ ทำไมมีกล่องเดียวเนี่ย
ก็รายการเราอะ เรตติ้งกระฉูดเลยแต่ว่าสปอนเซอร์ยังไม่เต็มเลย
เอ้า งั้นไม่ต้องดินเนอร์ละมีไหมเนี่ยคือแขกรวยๆเนี่ยที่เขาจะเป็นสปอนเซอร์เราได้เนี่ย
มี กีตาร์เคยเห็นเหรียญใช่ไหมซื้อขายเหรียญเดียวกำไรเป็นล้านนี่ที่มีเป็นกำเก็บไว้สักร้อยปีอะที่ว่าราคามันพุ่งไหมกีตาร์
ร้อยปี
ไปได้แน่นอน
พี่ไม่ต้องรีบพี่ไม่ต้องรีบเนี่ยวิธีการง่ายๆพี่หยิบขึ้นมาอ้าปากนะคะอ้าปาก
อ้าปากทำไม
หยอดเข้าไปในปากค่ะโอ้เลยค่ะอู้ไร้สาระไปทำงานดีกว่านี่
ยังไม่ได้ อะไรเนี่ยเอาละทีนี้ไปพบกับเซียนของเหรียญตัวจริงดีกว่าเที่ยงครึ่งช่อง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่กับคุณปู๊ดจากกิจเจริญเมธาชัยเซียนเหรียญของเมืองไทยครับไปเจอกันครับไม่แต่พี่ว่าห้าห้าเหรียญกีตาร์จริงนะกีตาร์กีตาร์ตามกลับมาก่อนกีตาร์
ไปไป
ห้าเหรียญได้ร้อยปี